โบนัสกลางปี ฉันต้องได้เล่นก่อน
แต่ถ้าผู้จัดการเริ่มก่อน ผู้จัดการก็มีโอกาสได้เงินมากกว่าพวกเราเลยสิครับ
แล้วไง ฉันไม่แคร์พนักงานปลายแถวอย่างพวกแกหรอกนะ
เงินเดือนก็ได้มากกว่าพวกเรา ยังจะมาเห็นแกได้กับโบนัสอีก
ตำแหน่งแกต่ำกว่าไอ้สองคนนี้อีก แกจองที่สุดท้ายไปเลยแล้วกัน
ค่ะผู้จัดการ
น้องดาววีคิดสมาย
หูย อันนี้คืออะไรเหรอคะ ทำไมถึงมีเงินวางอยู่เต็มไปหมดเลยล่ะคะ
ฉันจะไปรู้ไหมล่ะ ฉันก็เดินมาพร้อมกับแกเนี่ย
ว่าแกดูดิ ตรงนั้นมีลูกปิงปองด้วยอ่ะ
ไหนไหนไหน แกว่าเขาจะให้ทำอะไรอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ยายลูกหมู
ค่ะผู้จัดการ
แกรู้ไหมว่าเขาจะให้ทำอะไร
เออหนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ บอสเขาก็เรียกหนูมาเหมือนกัน
แกเป็นแม่บ้านภาษาอะไรเนี่ย ทำไมไม่รู้เรื่องของบริษัทเลย
ใช่ใช่ หรือว่าวันๆเอาแต่ล้างห้องน้ำเลยไม่รู้เรื่องอะไร
ใครเป็นคนเอาของพวกนี้มาวางไว้หรอคะบอส
ฉันนี่แหละเป็นคนเอามาวางเอง
แล้วบอสจะเอาเงินพวกนี้มาวางไว้ทำไมล่ะคะ หรือว่าบอสจะแจกพวกเราคะ
ใช่ ที่ฉันเรียกทุกคนมารวมกัน เพราะฉันจะแจกโบนัสกลางปี
โบนัสกลางปี
เป็นไง อยากได้กันไหม
อยากสิคะอยาก
แหม บอสอุตส่าห์ให้ทั้งที มีเหรอคะที่พวกเราจะปฏิเสธ
แล้วบอสจะให้พวกเราหยิบเงินไปเลยหรือเปล่าครับ
ยังก่อน ฉันจะให้พวกเธอเสี่ยงดวงกันเอง พวกเธอจะต้องใช้ลูกปิงปอง โยนให้ลงในแก้ว โยนลงแก้วไหน ก็เอาเงินไปเลย
จริงเหรอคะ
จริงสิ แต่ว่าโบนัสที่จะให้พวกเธอแต่ละคนไม่เท่ากัน ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับดวงและก็ความสามารถของพวกเธอแล้วนะ
บอสให้พนักงานทุกคนเล่นได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ เล่นได้ทุกตำแหน่ง เพราะทุกคนคือพนักงานของบริษัท
อี บอสจะให้โบนัสแม่บ้านทำไมล่ะคะ วันๆเอาแต่ล้างห้องน้ำนะคะ ไม่เห็นจะทำอะไรเลย
หยกเห็นด้วยค่ะ แม่บ้านเป็นตำแหน่งที่ใช้สมองทำงานน้อยที่สุด วันๆใช้แต่แรง ไม่ได้สำคัญอะไรกับบริษัท ลูกค้าก็ไม่ได้คุยกำไรบริษัทเราก็ไม่ได้เพิ่ม ถ้ามันได้โบนัสด้วย แบบนี้มันก็ไม่แฟร์กับพนักงานระดับบนๆอย่างพวกเราสิคะ
แฟร์ไม่แฟร์มันก็อยู่ที่พวกคุณแล้วล่ะ ส่วนใครจะเริ่มก่อน พวกคุณก็ไปตกลงกันเอาเอง
ทางสะดวกแล้วว่า ฉันขอเริ่มก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ย เดี๋ยว ฉันต้องเริ่มก่อน
ไม่ได้ ฉันก่อน
ฉันเป็นผู้หญิง ฉันต้องเริ่มก่อน
ไม่เอา
เฮ้ย ปล่อยฉันสิ ฉันอยากได้โบนัส
ไม่เอา
หยุด
ในฐานะที่ฉันเป็นผู้จัดการของพวกแก มีอำนาจในการเซ็นเงินเดือน รับคนเข้าไล่คนออกฉันก็เป็นคนทำกำไรไตรมาสที่แล้วของบริษัทฉันก็เป็นคนหามาได้ ฉันทำประโยชน์ให้กับบริษัทมากกว่าพวกแกตั้งเยอะฉันต้องได้เล่นก่อน
แต่ถ้าผู้จัดการเริ่มก่อน ผู้จัดการก็มีโอกาสได้เงินมากกว่าพวกเราเลยสิครับ
แล้วไง ฉันไม่แคร์พนักงานปลายแถวอย่างพวกแกหรอกนะ
เงินเดือนก็ได้มากกว่าพวกเรา ยังจะมาเห็นแกได้กับโบนัสอีก
ถึงว่าล่ะ คนในบริษัทก็ถึงนินทากันลับหลัง
นั่นน่ะสิเนาะ
พวกแกซุบซิบอะไรกัน เดี๋ยวเถอะฉันจะหักเงินเดือนให้หมดเลยนี่
เออ เปล่าค่ะ
ผู้จัดการเริ่มก่อนได้เลยครับ
แกมองอะไรยายแม่บ้าน
เปล่าค่ะ
ตำแหน่งแกต่ำกว่าไอ้สองคนนี้อีกแกจองที่สุดท้ายไปเลยแล้วกัน
ค่ะผู้จัดการ
ทำไมมันยากขนาดนี้เนี่ย
มีหวังไม่ได้สักบาทชัวร์
ดูสิแบงค์พันทั้งนั้นเลยขอบคุณมากนะคะบอส
คนต่อไปเชิญครับ
โห ผู้จัดการได้เยอะจังเลยนะคะ
ขอโทษนะสิทธิ์ของคนแรกมันก็หอมหวานแบบนี้แล้วเนาะขอให้พวกแกได้เยอะๆนะอุ้ยเกือบสองหมื่นแน่
เก่งมากครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า ได้ตั้งห้าพันแน่ ขอบคุณค่ะบอส
คนต่อไปเชิญครับ
ไปสิ ได้ตั้งห้าพันนะคะ
หรอ น้อยกว่าฉันตั้งสามเท่าแน่
Yes เกือบสี่พันแน่ ขอบคุณมากนะครับบอส
แกได้น้อยกว่าฉันตั้งพันหนึ่งนะ ห้าพัน
เหลือแกคนเดียวแล้ว ไปเล่นสิ
ค่ะ
แต่มันเหลือแต่เศษเงินแล้วนะ ขอให้แกโยนลงสักอันสองอันก็แล้วกันนะ สู้ๆ
ถึงมันจะเหลือไม่กี่บาท แต่มันก็คือเงิน ได้เท่าไหร่หนูก็ไม่เกี่ยงค่ะ เพราะมันเป็นโบนัสที่บอสตั้งใจให้
จ้า แม่โลกสวย
เชิญครับ
โอ๊ยแม้แต่เศษเงินยังไม่ได้เลยอะ
สงสัยโชคจะไม่เข้าข้างแม่บ้าน ไว้ไปลุ้นใหม่ตอนสิ้นปีก็แล้วกันนะ
ฉันว่ามันก็ดีแล้วนะ งานอย่างแกมันไม่ได้ทำอะไรหนักอยู่แล้ว ไม่สมควรได้รับโบนัสอะไรทั้งนั้น
ใช่เลยค่ะผู้จัดการ
ถ้าฉันไม่คิดบททดสอบนี้ขึ้นมา ก็คงจะไม่ได้เห็นธาตุแท้ของพวกเธอสินะ
บททดสอบ ที่บอสพูดหมายความว่ายังไงเหรอคะ
ก็หมายความว่าฉันต้องการเลือกคนที่ดีที่สุดในบริษัทเพื่อให้โบนัสนะสิ โดยไม่สำคัญว่าเป็นใครตำแหน่งไหนเพราะทุกคนคือพนักงานเหมือนกัน
ถ้างั้นคนที่ได้โบนัสก็ควรเป็นหยกสิคะ ทั้งหน้าที่การงานหยกทำได้ดีทุกด้านเลยนะคะ
แต่ฉันเลือกคนที่จิตใจให้เกียรติคนอื่นไม่ดูถูกใครเธอมั่นใจเหรอผู้จัดการว่าเธอมีคุณสมบัติข้อนี้
บอสบอกว่าผู้จัดการให้เหมาะสมนะคะ
ฉันรู้แล้ว
ในบรรดาพนักงานทั้งหมดที่ยืนอยู่ตรงนี้ มีแค่แม่บ้านที่สมควรจะได้รับโบนัสกลางปีก้อนพิเศษจากฉัน อันนี้ สำหรับเธอรับไว้สิ
ขอบคุณค่ะ
อะไรอะหนู
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
สองแสน
ค่ะสองแสน
มัน มันไม่เยอะไปหรอคะบอส
อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นรางวัลให้กับคนที่ประพฤติดี จะได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพนักงานคนอื่น
ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะบอส
โถ่ยแม่บ้านได้โบนัสตั้งสองแสนเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง
ถ้าพวกเราทำตัวดีตั้งแต่แรก ก็คงได้เงินแสนในลูกหมูแล้วเนาะ
มาพูดตอนนี้แล้วมันทันไหมล่ะ
จบกันโบนัสกลางปีฉันได้แค่นี้เองเหรอเนี่ยเฮ้ยไม่น่าเลยฉัน
แต่ดูจากสภาพการแต่งตัวมอซอมอซอของลุง ผักพวกนี้ก็คงสกปรกไม่ต่างกัน อย่ามาอยู่ขวางหูขวางตา ทำตัวไร้ค่า ไร้ประโยชน์แถวนี้ ผักกระจอกกระจอกตลาดล่างแบบนี้ ลุงเอาไปให้วัวให้ควายกินเถอะไป
หยุดนะบีม
ใครเป็นคนทำงบประมาณบริษัท
ลูกหมูดูแลฝ่าย เอช อาร์ ค่ะ
บีมฝ่ายจัดซื้อค่ะ
คุณบีมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมบริษัทผมถึงมีรายจ่ายส่วนอื่นที่ผมไม่รู้เรื่อง
เอ่อ คือว่า
คุณเอางบส่วนนี้ไปทำอะไร ถ้าคุณตอบผมไม่ได้คุณซวยแน่
ตอบได้ค่ะ ตอบได้ คือว่าไอ้งบที่บอสเห็นมันคืองบเพิ่มเติม ที่บีมดิวผักสดกับโรงงานไว้นะคะ
ผักสด
ใช่ค่ะ
ผักสดอะไรเหรอบีม
ก็ผักปลอดสารพิษ ผักออร์แกนิก ที่บอสชอบทานไงคะ บีมเห็นว่าถ้าพนักงานของเราได้กินผักที่ดี มีสารอาหาร สุขภาพก็จะดีตามด้วย ไม่ใช่หรอคะ บีมแค่เป็นห่วงพนักงานจากใจผู้จัดการนะคะ บอสอย่าต่อว่าบีมเลยนะคะ ถ้าการที่บีมทำแบบนี้แล้วบอสไม่พอใจ บอสยกเลิกไปก็ได้ค่ะ ก็ให้พนักงานกินตามมีตามเกิด ไม่ต้องไปสนใจมดแรงมดงานพนักงานพวกนั้นหรอกค่ะ
แต่ทำไมราคางบที่คุณจัดสรรมาถึงแพงขนาดนี้ล่ะคุณบีม
ราคาแพงแต่ของคุณภาพดี เป็นบอส บอสจะไม่เอาหรอคะ หรือว่า บอสเห็นแก่ของถูก แต่ไม่มีคุณภาพคะ
ก็ได้ ผมอนุมัติ แต่ครั้งหน้าพวกคุณจะทำอะไร ต้องบอกผมก่อนนะ จะได้ไม่มีปัญหาตามมาแบบวันนี้
ค่ะบอส
ค่ะบอส
โอเคครับ งั้นพวกคุณไปทำงานกันต่อเถอะ
ค่ะ
ค่ะบอส
ใครเป็นปากโป้งไปบอกบอสให้ไปตรวจงบประมาณนะ ฉันเกือบโดนจับได้แล้วเนี่ย เฮ้ย อย่าให้รู้นะว่าตัวไหนมันเอาไปพูด ฉันไม่เอาไว้แน่ พวกยุงไม่เข้าเรื่อง มันต้องโดนสักที จะได้หลาบจำ
อ้าวมาแล้วจ้าผักใหม่ๆสดๆจ้าจากสวนลุงเองนะจ้าผักปลอดสารพิษเลยนะจ้าลุงปลูกกับมือเองเลยจ้ากำละยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
นี่ขนาดนี้นะ
ถ้าจะซื้อก็ซื้อตุนไว้เลยนะพ่อหนุ่มลุงไม่ได้มาบ่อยๆนะ
ครับลุง ผมเอาผักบุ้งสองกำครับ
อ๋อได้เลย
หนูเอาคะน้าด้วยค่ะใส่รวมกันไปเลยนะคะ
อ่าได้เลยครับได้เลยครับ
แล้วก็มะเขือเทศหนึ่งลูกนะคะ
อ่าได้เลยผักบุ้งยี่สิบบาทชนะยี่สิบมะเขือเทศห้าบาททั้งหมดสี่สิบห้าบาทจ้า อ่านี่จ้า
ค่ะ
ทั้งหมดสี่สิบห้าบาทห้าสิบทอนห้าบาทนี่ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
นี่ครับ ขอบคุณครับ
ผักปลอดสารพิษน่ากินเนาะใบสวยมากเลยอ่ะ
มาจ้าผักปลอดสารพิษจ้า หนุ่มๆสาวๆเข้ามาเลือกกันได้เลยนะจ้า
โอ้ยลุง ผักสดๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ
อยู่แล้วล่ะลูกผักพวกเนี้ยลุงปลูกเองทำเองเลยนะแถมยังปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์อีกด้วยนะลูก
โห
หนูสนใจสักกำสองกำไหมนะลูก
ก็ดีค่ะลุง เออว่าแต่ทำไมลุงถึงมาขายในโรงแรมนี้ได้ล่ะคะ ลุงติดต่อใครเหรอคะ
อ๋อ ลูกลุงก็เป็นพนักงานที่นี่เขาบอกว่าให้เข้ามาขายในนี้ได้
พนักงานที่นี่
ใช่อายุก็คงจะพอๆกับหนูแหละ
อ๋อ ค่ะลุง
ถ้าหนูยังโสดเดี๋ยวลุงแนะนำให้รู้จักกับลูกชายลุงเอาไหม ลูกชายลุงเขาชอบผู้หญิงยิ้มสวยแบบหนูนี่แหละ
อุ้ยไม่เอาอะลุง
ไม่เอาจริงอ่ะลูกชายลุงหล่อนะ
พอหนูซื้อผักต่อดีกว่าอันนี้จ้ะ
อ่า จ้าจ้าจ้า
ไม่ได้เลยว่ะฉันจะไม่ยอมให้ใครมาเป็นคู่แข่งในการหารายได้เสริมของฉันเด็ดขาดโอ้ยไม่ต้องซีเรียสแกจะฉีดยาฆ่าแมลงหรือจะใส่สารให้ผักสวยผักฉ่ำแกก็เต็มที่เลยพวกเราไม่ได้กินเองอยู่แล้ว โอ้ยมันไม่รู้หรอกมันโง่จะตายอืมแค่นี้แหละเดี๋ยวฉันโอนเงินไปให้
อ่าผักกาดขาวด้วย โอ้โห เรียบร้อยผักกาดแปดสิบสี่สิบร้อยยี่สิบบาทจ้ะ
โอเคจ้ะ นี่จ้ะพอดีเลย
ขอบใจจ้ะ
นี่มันอะไรกัน
บีม
มีอะไรเหรอจ้าหนู
ลูกหมูเธอพาตาลุงนี่เข้ามาขายผักในนี้ทำไม อ๋อ อิจฉาที่ฉันมีผลงานอวดบอสเหรอเลยจ้างตาลุงนี่มาขายตัดหน้าฉัน
ไม่ใช่นะบีมฉันจะไปอิจฉาเธอทำไมฉันไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อยแล้วอีกอย่างลุงเขาเข้ามาขายในนี้มันก็ไม่ได้ผิดลุงเขาขายได้กำไรแค่ไม่กี่บาทเอง
ถ้าแกไม่ได้พาเขาเข้ามาแล้วเขาจะเข้ามาได้ยังไงฮะลุง
ลุงเข้ามาเองจ้ะ ลุงคนนี้ก็ไม่เกี่ยวหรอกลูกลุงเขาบอกว่าให้เข้ามาขายในนี้ได้
ลูกลุง แม่บ้านคนงานหรือว่ารปภล่ะเฮ้ยพวกนี้นี่ชอบเสนอหน้ากันจริงๆเลย
บีมให้ลุงแกขายไปเถอะเธออย่าไปอะไรนักเลย
ไม่ อย่าคิดว่าเป็นคนแก่แล้วฉันจะเห็นใจนะ
แต่ว่า
เงียบไปเลยลูกหมูในฐานะที่ฉันเป็นผู้จัดการฉัน ขอสั่งให้ลุงเก็บผักเน่าๆของลุงออกไปจากโรงแรมเดี๋ยวนี้
มันไม่เน่านะ ผักลุงมีแต่ผักที่มีคุณภาพทั้งนั้นน่ะ
อ๋อเหรอ แต่ดูจากสภาพการแต่งตัวมอซอมอซอของลุงผักพวกนี้ก็คงสกปรกไม่ต่างกัน
บีมเธอไม่สงสารลุงเขาหน่อยเหรอเธอจะใจร้ายไปหรือเปล่า
ไม่สงสารหรอกเขาไม่ใช่พ่อฉัน ทำไมฉันต้องสงสารด้วย
ถ้ามันทำให้หนูไม่สบายใจเดี๋ยวลุงเก็บของไปก็ได้ครับ
ดี ไปเลย อย่ามาอยู่ขวางหูขวางตาทำตัวไร้ค่าไร้ประโยชน์แถวนี้ อ้าวลุงยังไม่รีบเก็บของอีก
ลุง ลุงขออีกสักสิบนาทีได้ไหมหนูไหนๆก็มาขายแล้ว
ดื้อด้านจังฉันนับหนึ่งถึงสามจะออกไปไหม นับหนึ่งนับสอง
บีมเธอจะทำอะไรน่ะ
ฉันให้โอกาสแล้วนะ นับสาม อย่านะ
เฮ้ยอย่าหนู
อย่ามายุ่งลุง ผักกระจอกกระจอกตลาดล่างแบบนี้ ลุงเอาไปให้วัวให้ควายกินเถอะไป
หยุดนะบีม เธอเลิกทำนิสัยต่ำๆเหมือนไม่มีใครสั่งสอนสักที
หืมเก่งกล้าว่าฉันเหรอยี่ลูกหมูปากดีแบบนี้แกเอานี่ไปกิน
บอส
นี่คุณอาละวาดอะไรของคุณฮะคุณบีม
เออ บีมแค่ จะจัดการลุงคนสวนคนนี้นะคะเขามาบุกรุกบริษัทแล้วก็มาขายผักตัดหน้าบีมโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะคะ
เขาจะมาบุกรุกได้ยังไงคุณบีมในเมื่อคนที่อนุญาตให้เขาเข้ามาขายคือผมเอง
ผักจ้าผักผักปลอดสารพิษจากสวนเลยนะจ๊ะปลูกเองเลยจ้ามาเลยจ้า กำละยี่สิบบาททุกกำเลยจ้ามาดูกันนะจ๊ะ
พ่อครู พ่อครู
ผักจ้าผัก
พ่อครูครับ พ่อครูสวัสดีครับ
ปีเตอร์ อ๋อปีเตอร์เหรอลูก โอ้โหไม่ได้เจอกันตั้งนานดูดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ขอบคุณครับแล้วนี่พ่อครูไม่สอนหนังสือเด็กแล้วเหรอครับ
สอนสิแต่วันว่างๆที่เด็กหยุดพ่อก็เลยเอาผักมาขายเป็นรายได้เสริมนะ
อ๋อครับ แต่อากาศร้อนๆแบบนี้พ่อครูจะไหวเหรอครับเนี่ย
<laughs> โอ้ยไม่ร้อนหรอกพ่อชินแล้ว
เอางี้ไหมครับเดี๋ยวพ่อเข้าไปขายในบริษัทผมดีกว่า คนเยอะน่าจะขายได้เยอะครับ
อืมมันจะดีเหรอลูก
ดีสิครับผมอนุญาต
เอองั้นขอบใจมากนะลูก
ไม่เป็นไรครับ
ลุงไม่ใช่คนไร้ค่าแต่เป็นผู้มีพระคุณของบอสเหรอคะ
ใช่ พ่อครูนี่แหละที่เป็นคนดูแลฉัน อบรมสอนหนังสือฉันมาตั้งแต่เด็กๆถ้าไม่มีท่านในวันนั้น ฉันคงไม่ได้มาเป็นเจ้านายเธอในวันนี้หรอกเข้าใจไปด้วย
ค่ะบีมเข้าใจแล้วค่ะ บีมขอโทษนะคะ บีมขอโทษนะคะคุณลุง
ไม่เป็นไรหรอกหนู ลุงให้อภัย แต่อย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกนะ
ค่ะขอบคุณนะคะที่ให้อภัยหนู
แต่ผมไม่ให้อภัย คนอย่างคุณสมควรโดนไล่ออก
ฮะบีมทำแค่นี้ถึงกับไล่ออกเลยเหรอคะใจร้ายไปหรือเปล่า
มันไม่ใช่แค่นี้เพราะเธอมันคืออสรพิษ
หมายความว่ายังไงคะบอส
ฉันรู้หมดแล้วเรื่องที่เธอโกงยักยอกเงินบริษัท
รู้ รู้ได้ไงอ่ะ
และตอนนี้ผมได้แจ้งความดำเนินคดีคุณเรียบร้อยแล้วอีกไม่นานตำรวจก็จะมาจับคุณ
ตำรวจเหรอ ฉันจะถูกจับฉันจะถูกจับไม่ไม่ฉันอยาก
ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวก่อนสิบีมบีม
ไม่ต้องตามไปหรอกครับคุณลูกหมู เขาหนีไปไหนไม่รอดหรอก
ค่ะบอส
นี่เลยนะ ถ้าคิดดีทำดีตั้งแต่แรก ชีวิตก็ดีไปแล้ว